โครงการก่อสร้างทางคู่ ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของไทย เป็นฐานการผลิตมันสำปะหลังที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และเป็นฐานการผลิตข้าวที่สำคัญ สร้างรายได้หลักให้กับประเทศหลายหมื่นล้านบาทต่อปี ทางรถไฟสายอีสานเป็นหนึ่งในเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ แต่มีปัญหาเรื่องความล่าช้าจากการจอดรอเพื่อสับหลีก ดังนั้นการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ จะเป็นการเชื่อมต่อการเดินทาง และขนส่งสินค้าระหว่างกรุงเทพมหานคร และภาคอื่นๆของประเทศ ไปสู่นครราชสีมา ซึ่งถือเป็นประตูสู่อีสาน ด้วยระบบการขนส่งที่สะดวก รวดเร็ว และเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ในการขับเคลื่อน และพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระดับภาคและประเทศ กระทรวงคมนาคมมีนโยบายที่จะพัฒนาขนส่งระบบราง เนื่องจากเป็นระบบขนส่งที่ประหยัดต้นทุนและพลังงาน ลดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และลดจำนวนอุบัติเหตุอีกทางหนึ่ง นอกจากนั้นยังเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และความแน่นอนของเวลาในการเดินทางให้กับประชาชน อีกทั้งยังเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ด้านเศรษฐกิจการค้าให้กับประเทศ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ แผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของการรถไฟแห่งประเทศไทย ระยะเร่งด่วน พ.ศ. 2553 ถึง 2558 ภายใต้กรอบวงเงิน 176,808 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงการพัฒนาโครงข่ายระบบรถไฟทางคู่ ระยะเร่งด่วน 5 เส้นทาง 767 กิโลเมตร การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียด ควบคู่ไปกับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ จนนำมาสู่แนวทางการดำเนินงาน และออกแบบระบบรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ ดังนี้ แนวเส้นทางเริ่มต้นที่สถานีมาบกะเบา จังหวัดสระบุรี ไปสิ้นสุดโครงการที่สถานีชุมทางถนนจิระ จังหวัดนครราชสีมา รวมระยะทางทั้งสิ้น 131 กิโลเมตร รวม 20 สถานี แนวเส้นทางในช่วงสถานีมาบกะเบา ลาดบัวขาว จะผ่านสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ในช่วงนี้ทางรถไฟเดิมมีความคดเคี้ยวและมีความลาดชันมาก จึงออกแบบให้เลี้ยวซ้ายเบนออกจากเขตทางรถไฟเดิม โดยเวนคืนที่ดินเป็นเขตทางใหม่ กว้าง 40 เมตร เพื่อปรับปรุงให้เป็นรถไฟทางคู่ใหม่ที่ได้มาตรฐาน โดยเป็นโครงสร้างเป็นอุโมงค์รถไฟและทางรถไฟยกระดับ ผ่านพื้นที่ภูเขา จากนั้นจะกลับเข้าสู่แนวเส้นทางเดิม ซึ่งจะมีการก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่ม1ทาง สลับกับการสร้างแนวเส้นทางคู่ใหม่เป็นช่วงๆ จนถึงสถานีลาดบัวขาว ทั้งนี้สถานีเดิมที่แนวเส้นทางใหม่ไม่ผ่าน ในช่วงมาบกระเบา ผาเสด็จ หินลับ มวกเหล็กเดิม กลางดงและปางอโศก ก็จะยังคงมีขบวนรถท่องเที่ยว และขบวนรถธรรมดาช่วงสั้นๆ ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่ ช่วงสถานีลาดบัวขาว ชุมทางถนนจิระ จะก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มอีก1ทาง ขนานกับทางรถไฟเดิมตลอดช่วง โดยทั่วไปจะกำหนดให้ระยะห่างจากทางรถไฟเดิมประมาณ 5-10 เมตร จนสิ้นสุดที่สถานีชุมทางถนนจิระ จังหวัดนครราชสีมา รูปแบบสถานีจะได้รับการออกแบบโดยคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของท้องถิ่น และรูปแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิม ผสานความทันสมัยและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ได้มาซึ่งรูปแบบสถานีที่มีความสวยงาม ร่วมสมัย และกลมกลืนกับสภาพพื้นที่ปัจจุบัน การออกแบบจะมีทั้งสถานีขนาดใหญ่ กลางและเล็ก ขึ้นอยู่กับปริมาณผู้โดยสาร โดยเน้นการใช้งาน ความปลอดภัย และง่ายต่อการซ่อมบำรุง พร้อมจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและคนชราอย่างครบครัน เพื่อให้รถไฟสามารถเดินรถได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย จะทำการติดตั้งรั้วกั้นตลอดสองข้างทางรถไฟ ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาจุดตัดกว่า100แห่ง โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของสภาพพื้นที่และการเดินทางในท้องถิ่น รูปแบบการแก้ปัญหาจะออกแบบให้สะพานรถไฟข้ามถนน สะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ และอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟ ส่วนในกรณีที่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่จะออกแบบให้เป็นสะพานกลับรถรูปเกือกม้า และมีถนนท้องถิ่นขนานไปกับทางรถไฟด้วย รวมทั้งติดตั้งท่อลอดเหลี่ยมสำหรับคนและรถขนาดเล็กลอดผ่าน เพื่อลดผลกระทบการแบ่งแยกชุมชนสองข้างทาง การดำเนินการจะคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งพื้นที่ป่าไม้ ทางระบายน้ำ และผลกระทบต่อชุมชน ทั้งในระหว่างก่อสร้างและหลังเปิดให้บริการ โดยให้มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรม ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการศึกษาและออกแบบให้เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถแก้ปัญหาคอขวดของระบบรถไฟทางเดี่ยว ซึ่งเป็นการเพิ่มความจุทาง ลดระยะเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทาง และการขนส่งสินค้า ทำให้ต้นทุนในการขนส่งต่ำลง และเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ขยายโครงข่ายคมนาคม การค้า การลงทุนและการท่องเที่ยว และที่สำคัญคือทำให้การเดินทางด้วยรถไฟตรงต่อเวลาและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะช่วยกันขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จ และเป็นแรงผลักดันในการขยายโครงข่ายทางคู่ให้ครอบคลุมทั่วถึงเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติต่อไป